ผียักษ์เมืองบังบดมาหาที่วัดป่า คุณยายได้เล่าเรื่องน่ากลัวเรื่องหนึ่งให้ฟังว่า ที่วัดป่าแห่งหนึ่งที่มีชื่อเสียงในภาคเหนือตอนล่าง เป็นวัดที่คุณยายและครอบครัวจะไปถือศีลภาวนาอยู่ประจำ วันหนึ่งได้เดินทางไปจำศีลที่วัดแห่งนั้นเช่นเดิม ที่วัดมีบรรยากาศร่มรื่นมาก มีต้นไม้น้อยใหญ่ขึ้นอยู่เป็นระยะ เหมาะแก่การทำสมาธิ จึงมีผู้คนมาร่วมจำศีลที่วัดพร้อมคุณยายอยู่มากหน้าหลายตา ทั้งคนเก่าคนใหม่ การภาวนาเดินจงกรมก็เป็นปกติทั่วไป อยู่มาวันหนึ่ง ขณะคุณยายอยู่ในห้องพัก หลังจากทำสมาธินั่งพักอยู่นั้น คุณยายก็เห็นชายอ้วนใหญ่มาก ใหญ่เหมือนยักษ์ ขาอ้วน เป็นป้องยาวใหญ่ สูงกว่ายอดไม้ ขาเป็นป้องอ้วนกลม มีขนขาขึ้นตามขาอันอ้วนใหญ่นั้นเยอะมาก คุณยายจำได้อย่างแม่นยำ เมื่อเห็นครั้งแรก ท่านก็ตกใจบ้างพอควร เพราะมองขึ้นไปก็เห็นแต่ขาอันอ้วนใหญ่ และพุงพุยอ้วนโตออกมา แขนเป็นป้องใหญ่ดำน่ากลัวและน่าเกรงขาม เดินไปมาบริเวณที่ผู้คนกำลังจำศีลภาวนาสักพักก็หายไป วันต่อมาเมื่อใส่บาตรที่วัดเช้าเรียบร้อย คุณยายก็พอมีเวลาได้พูดคุยกับผู้ที่มาปฏิบัติธรรมคนอื่นๆว่า ได้เห็นคนตัวใหญ่คล้ายกับยักษ์ดินแถวที่พักไหม ท่านเล่ารายละเอียดให้ฟัง ก็มีหลายคนบอกว่าเห็นตรงกับคุณยายเช่นกัน แสดงว่าตอนเห็นนั้นไม่ใช่ในความฝัน แต่เห็นจากตา แต่ภาพก็ไม่ได้ชัดเจนมาก พอลางๆ แต่พอรู้ว่าชายยักษ์ผู้นั้นมีลักษณะอย่างไร คล้ายยักษ์ที่เดินเฝ้าทรัพย์หรือเฝ้าวัดอยู่ตลอด ต่อมาไม่นาน คุณยายก็ได้มีโอกาสได้พูดคุยกับพระในวัดบางท่าน ท่านก็ได้บอกว่า แถวนี้มีเมืองบางบด ชายยักษ์นั้นน่าจะออกมาจากเมืองบางบด มีพระและโยมหลายท่านเห็นอยู่ประจำ พระท่านกล่าวบอกว่า พวกเขาไม่มาทำร้ายผู้ปฏิบัติธรรมหรอก เพราะเขามีเมืองลับแลที่เขาอยู่ของเขา แต่เราไม่ไปทำสิ่งไม่ดีไม่ร้ายกับเขา ต่างคนต่างอยู่กันไป เมื่อได้รับฟัง คุณยายก็ไม่ตื่นกลัวผียักษ์เมืองบางบดผู้นั้นอีกเลย และทำหน้าที่ของแต่ละคนไป การปฏิบัติศีลสมาธิในวัดป่าแห่งนั้น จนครบวันที่ตั้งใจกันไว้ ทุกคนก็เดินทางกลับบ้านด้วยความปลอดภัย คุณยายจึงได้นำเรื่องนี้มาเล่าสู่ลูกหลานฟัง เพื่อให้ได้ข้อคิดว่าการอยู่ร่วมกันต้องอาศัยปัจจัยหลายอย่าง เพื่อให้เกิดความสงบสุข โดยเฉพาะความเห็นอกเห็นใจ และเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน